ในรายการมีเทศมีทอล์กวันนี้คืนนี้ จะฟังให้ได้บุญ เหลืออาตมา กับท่านพระมหาสมปอง ก็อยากจะบอกญาติโยมว่า วิธีฟังให้ได้บุญ มันต้องมียา ยาให้ได้ห้ายา แล้วท่านจะได้ไม่เสียเวลาที่มาฟัง ยาอะไรบ้าง หนึ่งอย่าหนีกลับ <laughs> อย่าหนีกลับ สองอย่าหลับใน สามอย่าใจลอย สี่อย่าฝอยมาก ห้าอย่าให้ยักษ์เข้าสิง